ก็ลองทำการบ้านตามที่อาจารย์แชร์ก็ได้กำไรมาตลอด อ่านทุกโพสต์เลย ก็เลยอยากจะเข้ามาศึกษารู้สึกว่าอาจารย์มีแนวคิดและเป้าหมายที่ชัดเจน หลังจากนี้คือก็อยู่ที่ตัวเองค่ะว่าจะฝึกได้มากน้อยแค่ไหน เคยติดตามอาจารย์ในเพจมานานแล้ว ก็ลองทำการบ้านตามที่อาจารย์แชร์ก็ได้กำไรมาตลอด อ่านทุกโพสต์เลยแม้กระทั่งเวลาที่อาจารย์แท็กทางคุณนกยูงอะค่ะ ก็ได้ไปดูว่าคุณนกยูงเองก็แชร์คอนเทนต์ใน Facebook เหมือนกัน เออรู้สึกว่าเป็นคนที่มี mindset ของตัวเองที่ชัดเจน ก็เลยอยากจะเข้ามาศึกษา รู้สึกว่าอาจารย์มีแนวคิดและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ พอมาเรียนก็ประทับใจจริงๆค่ะ ตาม step ที่ให้มาน่ะคือมันเคลียร์อยู่แล้ว แล้วมันก็ชัดเจนหลังจากนี้คือก็อยู่ที่ตัวเองค่ะ ว่าจะมีวินัยมากน้อยแค่ไหนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พูดตรงๆว่าจริงๆจบสายบริหารแล้วก็กลัวการเงินนะคะ เพิ่งจะได้เข้ามาในตลาดหุ้นตอนโควิดครั้งที่สองก็พบว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสแล้วก็เป็นทางของเราที่แม่บ้านธรรมดาได้มีเวลาได้ดูลูกแล้วก็ใช้เวลาในการเทรดหุ้นหารายได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่ตามอ่านหนังสือของอาจารย์มา คือ mindset เราเปลี่ยนมาเรื่อยๆเลย จากเดิมที่มั่วค่ะ ไม่มี mindset ในการทำแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเข้า วันนี้เราเหมือนศิษย์มีครูนะคะ การบ้านหรือที่อาจารย์ให้ก็น่าจะเป็นประโยชน์เผื่อจะได้ค่าเทอมลูก ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ผมเป็นช่างบางทีมันจะไม่มีเวลาดูไม่มีอะไรเงี้ยก็จะทำให้มีช่วงเวลาที่มันทิ้งหายไปทำงานมาเรื่อยๆนานๆเข้าเรารู้สึกว่าปัญหาของงานทุกงานอ่ะมันอยู่ที่คนเราเบื่อละอยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆสบายใจการเทรดตอบโจทย์กับเรามากกว่าก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มต้นคือใช้เงินทำงานมากกว่าเราใช้แรงงานเราไปหาเงิน